นันทานักแต่เมืองแพงลาน ปกครองสั่งมิถิลานครใหญ่ ปราบปิ่นท่องทอนเท้าแนวเนื้อนอสกุล ที่ข้ายุโกโหตุมหาราชา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอถวายเรือย่างเกาหลีพระเจ้าค่ะ ไก่ตู้ว่าไรไม่พระหอน
และก้าวถึงองค์เทิดไทยพญาใหญ่โหวดล และเป็นราชาปกครองคนอยู่เมืองพิลาเพียง และนั้นหลายปีบ่มีห่อนชาวนครอยู่กินซุ่มเดละนอง และบ่มีแล้วให้กุมขัดข้องเครื่องพระไทย และนอกนั้นถ้ามีกระได ของคู่นอกกันมา และเป็นเวลากันหลายปี บ่มี นอความ หาย
เชิญพระองค์ทรงประทับณบัลลังก์เหลี่ยมๆแมบๆพระเจ้าค่ะ
โอ้ โหเรามันไปกับทิพย์แต่ว่า
ผู้วดลนำตั้งไว้ราชาใหญ่ผู้ใจดี แม่ศรีกนันทาอยู่มาเคียงยาว
ถวายบังคมเพคะ
ปิ่นทองคือเจ้าลูกชายเดี่ยวของพ่อแม่หน้าตาดีแต่แท้แต่เมียซ่อนหากก็มีข้าพเจ้าเองคือเจ้าเมืองภูวดลได้ปกครองเมืองพิลามาประนานหลายฝ่าหลายปีประชาชนอยู่ดีกินดีเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร และก็มีธิดาลงมาเกิดน้ำโยงหนึ่งก็คือธิดาอุ๋งอิง
เพคะเสด็จพ่อ
ลงมาจะถึงอีก
ลงมาตะกี้ละ
มอบฉันเสียอยู่ดอกพระองค์ว่าอุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารเพราะว่าอยู่ทั้งหลังใกล้สิคือฮิปโปไปรับกุ้งแล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นอย่างไร อุดมสมบูรณ์เต็ม
พระเจ้าค่ะโอ้ยถอย
น้องนันทาเอ๋ย
ตอดออกไปเนี่ย
เพคะเสด็จพี่
เราสองคนตอนนี้เปรียบเสมือนใหม่ไก่ฟังนางไก่หวยจักสิไปวันนี้หรือวันพุงพี่ก็เลยคิดว่าจะเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นบานแล้วสมควรจะพิเศษได้แล้วหรือว่าน้องคิดว่าแนวไหนล่ะ
นั่นนายเองกะกัดกลุ่มคือไฟสุมเดหอนี้
หนาวก็รอแล้ว
ปิ่นทองบ่มีหญิงในหัวใจบ่าวเท้า จากสิว่าว่าจังได้ แต่ละมือมีแต่ใดไปเล่นว่าวกับเสนา หรือว่าสีวายา บ่ปิ่นทอง บ่ทัน บ่ เสด็จพี่เพคะ
อันไหนเนี่ย
เรื่องนี้หม่อมฉันคิดว่าพอปิ่นทองเองน่ะคงสิยังบ่ทันได้พบพ่อแนวโคจังซั่นล่ะเพคะเสด็จพี่
น้องคิดเช่นนั้นติ
เพคะเสด็จพี่
หม่อมฉันก็ขึ้นอยู่คือกันว่าเสด็จพ่อสมควรสิหาพระราชโอรสมาเป็นราชบุตรเขยแห่งพระธิดาทั้งเจ็ดพระนาง
คิดแนวใด
เดี๋ยว
ได้เรียกเนี่ยคู่
เดี๋ยว เรียกกูยังไงอีก มันไม่ได้ล้ำแก้วหลามา
เอา
มาล้ำสังทอง
เอามื่อนี้รับ
โอ้ ย
มื่อนี้รับแก้วหนามายิบปอบเบิ้ง
บอกบินทอง
พระองค์เอ๋ย
อันใดล่ะคุณบุญยง
ความฉันขึ้นมาตอนนี้พระโอรสสมควรสิมีเนื้อคู่สิมี พระมเหสีเทียบพระจี ใครก็สิชักเล่าเล่นไปมือแม่นบอ
โอ้
เอา
แลนวาวแลนวาว
ตอดออกไปยุพุนที่ห้างกูสีเดียวก็อ้วน
โอ้กูจะอึดอัดนะ
อำมาตย์เวอร์
เดี๋ยวความฉันสิไปทูลเชิญพระโอรสขึ้นมาเผาเข่าพระองค์เพคะ
เข่าเฝ้า
บอกไว้ถือจะคนเนี่ย
โอ้ยแต่หลากับพ่อแห้งแล้วมันล้มหาแม่มันอย่างกันดูเนี่ยเอา
ลง
เอ้ย พระโอรส เสด็จแม่เสด็จพ่อทรงเอิญเข่าเฝ้าพระกเย เอา คือบอกปาก
มิเก
ครับเตง
เออ
มิเกบ้างเลย
นี่จะกระเทยผมยาวมาคนนี้ ขอเสียงหน่อย50 บาทก็สิแล้วเลยพละแก้ว
กระชังว่าอุ้มน้องเอาให้ ยอดคิดหลายน้ำแฟนเพิ่น แก้มเปิ้นวันละเกิน เขินจนบิดลองงองยามน้องดอกสองมา อยากมีบอนบังแท้เด้เด้ลา สิเสกเป่า ให้นางลง เออ เออเออเออ เออเออ
อุ้ยหลวงพ่อมันสะดุด
โอมละลวยงอยงง ให้นางลง และน้ำอาย
โอรสปิ่นทองเสด็จแล้ว อยู่
สมบทบาทเข้ารถปิ่นทองคำขึ้นนี่มอบหมายหน้าที่กับเพลงหนุ่มเสียงเจิดจรัสวัดศิวดล
วัดศิวดลสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจ้าของรถทะเบียนยอยักษ์ขอไข่9916ขอนแก่นขยับรถด้วย
แน่น้องสาวทางนำคำนั่งลงจะแล้วมาเสียท่าเด็กแล้วจะยิ้มแก้วยิ้มใสแม่นแฟนไฟมาถึงใจแก่โอ้ยแพ้บ่ไหวสร้างเป็นให้แท้น้องก็สวยใจในทุนต้องพาปานแต่อย่าน่าต้องน้องมองเรายิ้มเห็นแต่ตาเปียกเปียกจะยิ้มใส่ผู้ยิ้มใส่แม่นางเอ้ยไม่จะเดินไปไม่สิเพื่อใส่แต่หาหมดแต่ลาบัดย้ำเห็นตะวันปานฟ้าใจใจไต่ลงคาทีถ้ามีมนต์ดังคุณแผนถ้ามีมรดังคุณแผนที่ใส่ ให้แฟนแหลนนำตามมาจะเป่าไรมนต์คาถาจะเป่าไรมนต์คาถาให้แกตาลงหัวขมำจะทำให้เธอรู้สึกว่าลึกๆข้างในใจชายรู้ไหมมันกระวนกระวายรุ่มละในหัวใจจริงๆสิ่งละน้อยค่อยท้าแฟนคนละมันคงแต่บ่มียากหวั่นไหวว่าแต่ในสุนเมเอวบางแม่สิใต้เลยยังบ่ฟังน้ำตั้งน้องมันละของทางใจของพี่คงบ่มองเมื่อนี้กันบ่ได้เสนาเอวบางลังเพียวกำจำตาไอตาจำเมียงของพี่ชายเขินแดงก็เขินอายเขินนายเขินแดงก็เขินอายเขินนายแล้วมาแฟนผู้ใดมาได้กาดเอาดียิบยิบที่กะยี่ใจบ่เปิงมายิบที่กะยี่ใจบ่เปิงตกตะเปิงเสียงใจพี่ชายท่าทาท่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 าเดี๋ยวจะวุ่นวายแต่แฟนน้องตามมา ฟังนะเจ้าคนประคงดำเงาเจ้าผู้ไทยลำลามอายอยากตามมาเห็นน้ำจากสิ่งคิดกับพี่จากไหนใจบังไอสิไว้ก่อนทนหัวใจบังไอสิไว้ก่อนทนหัวก็จะว่าหักจ้อยไหลบ่มาอายแล้วบ่มาอายมาหาอายเด้อหา อายขอบคุณแม่ตุ๊กตาครับ
บ้านแพง
เข็มนาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาที หัวใจรักพี่บอกเดือนปีที่คอยพบเจอ ใจพี่สั่นถ้านานนานไม่ได้มาเจอคิดถึงเสมอ อยากมาเจอแทบทุกนาที
แสนทรมานหากนานวันไม่ได้มาเห็น เบิ่งจันทร์เพ็ญที่ล่องลอยเด่นกลางฟ้าราตรีก็ยิ่งคิดถึงนางแก้มบางๆฝังในใจพี่ รังเกียจหรือเปล่าคนดี รำคาญมากไหมคนดีหากแม้นพี่เฝ้าเที่ยวมาหา
ยามเห็นหน้าเจ้าอย่าเบปากตรงจุดประสงค์จากอายก็เพียงได้พบนางเก้าสี่ห่างหรือว่าเสียสี่ห่างอย่าได้ห่างกันไกลกันแม่นใจรำคาญคิดว่าท่านเสดอนอ
ขอเพียงเห็นหน้าไม่เจตนาที่จะมากวนใจ หากว่าน้องมีใครอยู่แก่ใจ ขอโทษทีรู้อยู่ว่าเจ้าคนสวยคงร่ำรวยคนจีบมากมียาจกหรือจะสู้เศรษฐีพี่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมาหา
ทำใจกาเที่ยวมามือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยก็ยาแก้ป่วยใจ ผู้อยู่อายมันต่อยตั้มคือต่อมาเป็นก่อขอขอย่านบ่เห็นคุณค่า
เข็มนาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาที ผ่านไปหลายปีเบิ่งท่าทีน้อง ยังเฉยเมยในตาที่สดใส เจ้าซ่อนไข่สอบใจแล้วเอ่ยช่างเถอะไม่ขอคำเฉลย ถึงเธอจะเย้ยพี่ก็อยากมาหา
มาเห็นหน้าพ่อมีแห้งมือละน้อยกบกะเพียงเล็กน้อยพอกินแซ่บแต่ละวัน ส่วนนอกนั้นแล้วแต่คุณเสียใจสำหรับคนคือชาย ได้แค่มองก็บุญแล้ว ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยครับ
ผู้ขาอำมาตย์หลอดผู้นาตาดีลูกเมียบ่ทันได้มีพระองค์ไส้เขาเฝ้าพระเจ้าค่ะ
โอ้ไปหาตัวเพิ่นหลาย
เข้าสู่ที่เป็นแก่เจ้า
ขออนุญาตประกาศจักหน่อยเด้อ
เชิญ
แต่ตั้งเจ้าภาพเพิ่น เอา
เนี่ย ประกาศ เอา
อาบาท
เนี่ย
มันจะได้ไปรับน้ำมูที่นี่
เนี่ยมัน
เป็นยัง
ไปอ่านบอก
โอ้
โอ้ย จะแม่นมึงเนาะ เจ้าของรถโตโยต้า
โตโยต้า
เอาโตโยต้าบ่ เอาไม่ใช่นะเจ้าของรถโตโยต้า D4D สีบอลทะเบียนบง
โอ้ยจะเป็นญาติตะบอตลกบง
บงอที่
เออ
บงอเนี่ยอ่านบางเลย
บง
เถียงอาตาแตกยังสั่น
โอ้
บง8868รถของท่าน ขวางทางออกหากท่านไปช้า5 นาทียางรั่ว
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เข้าสู่ที่เป็นแก่เจ้าเป็นน้อง
คุณบาทคุ้มครองลูกหลาน
แม่นมีเรื่องอันไหนเนาะจึงเอิ้นปิ่นทองออกมาแต่เสาแต่เนาะพะยะค่ะ
คือจังสี่ลูกหลานพ่อเออโลกของพ่อขึ้นมาพ่อเป็นเรื่องสิปรึกษาจงฟังให้ดีได้ลูก
พะยะค่ะ
เดี๋ยวนี้พ่อกับแม่เปรียบเสมือนใบไก่ฟังนางไก่ห่วยจักสิไปวันนี้หรือวันพรุ่งพ่อก็เลยคิดว่าจะเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นบ้านสมควรเสียพิเศษสมรสได้แล้วในใจคิดว่าแนวใดลูกหลาน
เรื่องนั้นปิ่นทองเองยังบ่ทันได้คิดดอกพะยะค่ะ
เอ้าเป็นน้ำมาหลอดดิ
โอ้อยู่เป็นโสดมันดีตัว
แต่ว่าฉันคิดแล้วได้ไหมคะ
เอาคิดหยังบัด คิดหยัง
คิดแล้วได้ไหมคะ
คิดเรื่องอะไรกัน
พระธิดาคิดหยัง
คิดหยัง
คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า เลปตา อ๋ออยากกินชานมสด
โอ้
มีหอดเนี่ยกาแฟ
คือว่าสิว่าอยู่เนาะ เสด็จพ่อเสด็จแม่
อันนั้นลูก
ปิ่นทองออกมาเมื่อนี้มีแนวสีมาอวดมาอ่างเสด็จพ่อน้ำสะดอก
มีหยังพ่อผู้สาวเป็นลูกหลาน
ลูกได้เห็นบ่าวจุฬาดอกไม้กันงามงามอยากให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ทอดพระเนตรพะยะค่ะ
เฮ็ดว่าเอาขึ้นเลยแล้ว
พระองค์ เกิดเป็นมือเป็นแม่มือไหนมือนี่กับสิชักเบ้าอีกแล้วเดี๋ยวพระองค์
เอาลูกมันดีเนาะ
อุ้ยมิได้ชักเบ้าชักเบ้ามอมฉลาขาอ่อนเบิดละล่ะ ปาดเห็ดเบ้ามาใหม่
แมน
มีมึงบัดดี้เบ้ามันงามก็สุดบักมันถือพุ่นต้นน่ะนะ ชักเป็นบ่ละเพลิน
อามาตย์เวอร์ อามาตย์เวอร์
ไม่นาง
ว้าวบอกไงซักผู้เดียวบ่ขึ้นดอก
เออ
ต้องให้ทหารซักพร้อม
เนี่ย
แม่น่ะทหารนั่นชุด
ขึ้นไปซักขึ้นไปซักให้บักนั่นไป
สีฟ้าชุดสีฟ้า ทหารชุดสีฟ้า
ลงขึ้นซักน้ำกันเบิดนั่นล่ะ
ขึ้นไปซักน้ำกัน
ไปแล้ว
ขึ้นไปซัก
ม่อมฉันกับลูกบ่เพคะ
บอจ้า
เอาหนึ่งสองสามพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวพี่สาวสาวสาว
เป็นทั้งเวอร์
ปานนั้นมึงก็ได้เงินกิบน้ำเขาระบบพัง เดากับพ่อถือโดนตี
ว่าเป็นตะแล้วเวียกให้
เสด็จพ่อเสด็จแม่
อันใดลูก
เมื่อนี้ลูกเลยว่าสิขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่พระทหารเสนาอำมาตย์ทั้งหลายนี่ออกไปแลนบาวอยู่นอกเวียงนอกวังสะดอกพะยะค่ะ
พระองค์
ไปเล่นว่าวอีกแล้ว
คือลิงขี่บังไฟบ่พระเจ้าค่ะ
โอ้
ว่าแต่ได้นอกให้ลูกไป
มันจะจูดว่าขึ้น
ไปพ่อกับแม่ก็บ่ว่าดอกลูกหลาแต่ว่าไปก็จะอยู่ค่ำอยู่มืดเด้อลูกเด้อ
พะยะค่ะ อุ๋งอิ๋ง
เพคะ
ไปน้ำผีบ่น้องลา
ม่อมฉันนะว่าจะสิไปเบิ่งสางอยู่เพคะ
สร้างอยู่ไส
อยู่ใส่อีก
อยู่นี่มันบ่คือโพดเพคะง่วงมันบ่ยาวเพคะ
อันนี้เขาเอิ้นหมูเด้ง
หมูเด้งบ่เพคะ
อันนี้กี่หมูเด้งเอาลุกขึ้นดูลุกขึ้นดูลุกขึ้น
บูดี้ศิลปิน
เอาดิดิหมูเด้ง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  บ่ ยามมันยางเงินแหม เสียงขาดีมันหักเอียดแอดเอียดแอด
ไปสรุปกันระเบียบคำสอนก่อนได้
กษัตริย์เชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่ครับพักผ่อนดูก่อน
เป็นเช่นนั้นก็ขอเทิดชุนทั้งสี่พระองค์เสด็จสวรรคตพร้อมกัน
ไปลูกไป
โอ้ย
บ้าที่ว่าตาย